คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะมาดูกันว่าความรักของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดนะคะ คนโสด มองว่าความรักของตัวเอง เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน คนโสดนะคะอาจจะมองว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีงาน เยอะงานหนักนะคะจนไม่ได้ ให้ความสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะมีอะไรที่ต้องคิดเยอะ นะคะมีอะไรที่จะต้องจัดการมากมายนะคะทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึก อยากจะมีความรัก นะคะอยากจะมีความรักคุณจะต้องทำอย่างไรมาดูกันนะคะสำหรับคนโสดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ที่อยากจะมีความรัก มาดูกันว่าคุณควรจะทำอย่างไร อืม สำหรับคนโสดนะคะที่อยากจะมีความรักนะคะคุณก็อาจจะต้องมีการหยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอกับ ใครคนอื่นบ้างนะคะเพื่อที่คุณจะได้แบบ เหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณหว่านไว้ เห <laughs> มือนหว่านเสน่ห์หรือว่าไม่แน่ใจนะคะก็คือถ้าเกิดคุณคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์อยู่แล้วแหละอืมแต่ว่าคุณอาจจะโฟกัสงานมากเกินไปถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคุณก็แค่ เหมือนกับคุณสนใจใครหรือใครใครที่คุณแบบว่าให้ความสนใจอ่ะคุณก็ ไปทำความรู้จักเขาเนาะแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะแบบขยับขยายหรือได้ ได้รับความรู้สึกดีๆกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ อืม ถ้าคุณ มีการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นเนาะในการขยับขยายความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไร อืม มันก็จะเป็นไป ในทิศทางตาม เขาเรียกว่าอะไร ตามครรลองตามกระบวนการ ที่แบบเหมาะสม คุณอาจจะได้เจอคนดีๆที่แบบว่า เหมาะสมกับคุณ คุณเป็นคนทำงานเก่งใช่ไหม คุณก็อาจจะเจอคนที่แบบทำงานเก่งเหมือนกันกับคุณ ที่แบบจะช่วยเกื้อหนุน หรือว่า อ่า เขาเรียกว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูคนที่ มีคนคุยอยู่แล้วแต่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่แอบชอบใครอยู่ นะคะ มาดูกันว่าคุณมีความรู้สึก เกี่ยวกับความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม อืม ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการแบบสื่อสารเนาะ ถ้าคนที่แอบชอบใครอยู่ก็คุณก็กำลังเริ่มที่จะแบบ ปฏิสัมพันธ์กับเขา เริ่มพูดคุยกับเขา เริ่มแบบว่า ทำเอาตัวเองไปให้เขารู้จักนะคะ ส่วนคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่แต่สถานะไม่ชัดเจน ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ กำลังพยายามทำความรู้จักซึ่งกันและกัน อืม ทำยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้มันถึงจะขยับขยายเติบโต หรือสานความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือคนที่ มีคนที่แอบชอบอยู่ ลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมทำยังไงความสัมพันธ์ถึงจะ ขยับขยาย อืม การที่จะขยับขยายความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณเนี่ย มีการแบบสร้างสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เอ่อ กำลังแอบชอบคนอื่นอยู่ หรือว่าคนที่มีคนคุยอยู่เนี่ย คุณสร้างสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโต อยู่แล้วนะคะ จากผลพวงที่คุณทำมาจากการพูดคุยกัน เอ่อ ปฏิสัมพันธ์ของคุณนั่นเองนะคะ อืม เมื่อคุณดำเนินการอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร อืม สดใสเห็นไหม เดอะซัน สดใสสวยงามแน่ๆค่ะ ความรักของคุณนะคะ มันเป็นผลพวงจากคุณทั้งสิ้นเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าจริงใจอยู่แล้วอะ จริงใจแล้วก็ เป็นคนที่ เอ่อ มีสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ชอบใครก็แบบ ทำ ทำ ทำดีด้วยแบบ ด้วยความจริงใจอะ คุณก็จะได้รับผลดีๆแน่นอน แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสดใส คุณมีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์ ขยายความสัมพันธ์ แอบชอบใครก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ สมหวังนะคะ ส่วน คุยกับใครอยู่ก็มีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนนะคะ อ่ะ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีคู่อยู่แล้ว ราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่หรือว่า คนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นอย่างไร คุณมองชีวิตความรักของคุณเป็นอย่างไร อืม ก็เป็นช่วงเวลาของการก่อร่างสร้างตัวเนาะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน ช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังแบบ อาจจะแบบเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้น ที่อาจจะนำไปสู่การแบบ สร้างครอบครัวด้วยกันเนาะ ส่วนคนที่สร้างครอบครัวอยู่แล้ว เป็นครอบครัวอยู่แล้ว หรือแต่งงานแล้ว มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการแบบว่า เอ่อ สร้างฐานะ สร้างอะไรให้มันมั่นคงมากขึ้น อาจจะพัฒนาขยับขยายจนไปสู่การแบบมี มีลูกเนาะ ทำให้ความรักมันยิ่งมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีความเป็นปึกแผ่น มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้ววิธีการในการสร้างความรักให้มันแบบอิ่มเอมใจมากขึ้นจะต้องทำอย่างไร มาดูกันนะคะ สร้างความอิ่มเอมใจนะคะ อ่า ก็จะต้อง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความรักความห่วงใยให้ความ ให้ความสบายใจแก่กันและกัน เอ่อ มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันเนาะ บางที เอ่อ เรามีคู่ที่ดีนะคะ อยู่แล้วนะคะ เมื่อเรามี การแบบออกไปเผชิญโลกข้างนอกอาจจะเจออะไรหนักหนามากมายเนาะ ที่มันควบคุมไม่ได้ พอกลับมาเจอคนที่เรารักคนที่เป็นคู่ของเราเนี่ย แล้วเราก็หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับกันนะ หยิบยื่นความรักความอบอุ่น ความพลังงานดีๆให้กับกัน ให้แก่กันนะคะ มันก็ยิ่งเพิ่มพูนความรักให้แก่กันมากขึ้นเนาะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นอย่างไรล่ะ เมื่อคุณ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับกันแบบนี้นะคะ อืม มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอบอุ่นสวยงาม เป็นแบบ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ดีๆ เป็นเรื่องที่แบบ เหมือนเป็นพรวิเศษอะ ที่ทำให้เราแบบ ชีวิตดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้น หรือถ้าไปเจออะไรที่ไม่ดีข้างนอก ภายนอกเนาะ มาเจอคนรักของเรา มันก็เหมือนกับ อ่า ได้พรวิเศษ ได้พลังพิเศษเนาะ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขอิ่มเอมใจ แล้วก็ รู้สึกโชคดีอะที่ได้มีกันและกันนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะ ของเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นการอ่านชีวิตผ่านไพ่แบบภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่สดใสนะคะ มีความสุข มีสติ แล้วก็ทรงพลังนะคะ แล้วก็มีความรักที่ดี เบิกบานหัวใจ อิ่มเอมหัวใจ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ทำให้คุณเจริญเติบโตทั้งความคิดและจิตวิญญาณนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็ขอ ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ ของอ้ำธริ Aum Tharinee นะคะ ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์นะคะ ทั้งทางแฟนเพจ อ้ำธริ อ้ำ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ YouTube Channel Aum Tharinee นะคะ แล้วก็ TikTok Aum Tharinee ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ